สวัสดีค่ะ มาวันนี้ จะพาไปสอยแพรอน วันนี้นัดเจอเพื่อนพากันไปสอยแพรอนข้างที่ทำงาน เนี่ย พากันไปสอยนี่ แอบแอบด้วยนะ แต่มันเป็นของสาธารณะใครเอาก็ได้ แต่ก็แอบแอบ <laughs> แต่ก็ไม่รู้ทำไมนะแอบแอบ เอาไม่เยอะหรอก เอาแค่นิดหน่อย นิดหน่อยนี่ก็หมายถึงว่ากินจนอ้วกอะ่ะ วันนี้ไปสองคนกับเพื่อน ชวนเพื่อนไปสอย เพราะเราไม่มีไม้สอยเพื่อนเขามีไม้สอย ไปดูบรรยากาศสอยเนี่ยแหละ แต่ก็สอยนึกถึงมะไอ้นี่อะมะม่วงบ้านเราอะ ไปคนเดียวไม่กล้าไป ต้องหาเพื่อนไปด้วย ไปคนเดียวอาย ถ้าไปกับเพื่อนอะหน้าด้าน เพราะมีเพื่อน <laughs> เหมือนเขาว่า คนเดียวกลัวตายสองคน หน้าด้าน ไม่ใช่สองคนก็ไอ้นี่ตายนะสองคนหน้าด้าน <laughs> ไม่ใช่มีแค่เรานะที่ด้านเพื่อนก็ด้านด้วย <laughs> งั้นไปด้วยกันไม่ได้ <laughs> นี่สอยมายังไม่หมดนะยังเหลืออีกตั้งเยอะ เดี๋ยววันหลังไปสอยใหม่ ที่ไปสอยเนี่ยก็คือวันหยุด มันไม่ได้เป็นวันธรรมดา หยุดงานก็เลยพากันชวนกันไปสอย แล้ววันนี้อากาศดีด้วย ฝนไม่ตก เพราะคลิปที่แล้วพาไปดูแล้วว่ามันเยอะ คลิปนี้ก็เลยต้องเอามาให้ดู ว่าพากันไปสอย ที่ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็มีขายนะ แต่ไม่ซื้อ ส่องส่อง <laughs> อันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัด อันนี้มันก็คือของสาธารณะที่สามารถเอาได้ มันไม่ได้ของพิโวท อยู่ที่นี่อะไรประหยัดก็ประหยัด ส่วนประหยัดได้ก็ประหยัด แล้วช่วงนี้มันเป็นหน้าผลไม้ แล้วมันก็จะเยอะ ต่ออีกไม่นานเดี๋ยวมันก็สุก มันก็ไม่มีคนมาเก็บเดี๋ยวมันก็ร่วง เต็ม นี่แหละชีวิตเมืองนอก ใครที่คิดที่อยากจะมาอยู่คิดดีๆนะ มันไม่ได้สนุกเหมือนเมืองไทย มันไม่ได้อิสระเหมือนเมืองไทย อยู่ที่นี่มันไม่จะว่าอิสระมันก็อิสระ แต่มันอิสระแบบมีขอบเขต บางคนคิดแต่ว่าโอ้อยู่เมืองไทยลำบาก ถ้าคุณไม่ได้คิด ถ้าคุณไม่เคยมาอยู่ในเมืองนอกอ่ะ คุณไม่รู้หรอก คุณต้องมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อ่ะ อย่างต่ำห้าปีขึ้นแล้วคุณจะรู้ ว่าการอยู่เมืองนอกอ่ะ มันลำบากแค่ไหน บางคนมาปีสองปี อู้อยู่เมืองนอกดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ มันดีค่ะ ดี สวัสดิการเขาโอเคดี แต่คุณรู้ไหมว่า สวัสดิการนั้นอ่ะ คุณต้องทำงาน คุณจ่ายตังค์จ่ายภาษีเข้าไป เขาก็เอาเงินนั่นแหละมารักษาคุณมาให้คุณ แต่มันก็เรียกว่าดีไหม มันก็ดี แต่ใครที่คิดที่จะมาอยู่ที่นี่แล้วไม่ทำการทำงานน่ะ คิดผิด กลับไปอยู่เมืองไทยเถอะค่ะ เพราะที่นี่เขาไม่มีถึงคุณจะแบบมาอยู่ที่นี่คุณไม่ทำงานคุณแก่มา คุณคิดว่าเขามีเกษียณให้คุณใช่เขามีแต่เขาไม่ได้มีเยอะแยะขนาดนั้น ที่เขาจะเอามาให้คุณเพราะคุณไม่เคยทำงานเสียภาษีให้เขาเลย เขาให้ค่ะเขาให้เขาให้แค่แค่กิน แค่ไม่กี่บาท ไม่กี่ตังค์คุณอยู่ได้ไหมค่าเช่า อพาร์ตเมนต์ ก็แทบจะไม่พอแล้ว นี่เนี่ย มาอยู่ต่างประเทศไม่ได้สบายอย่างที่คิด ใครที่คิดที่อยากจะมีผัวฝรั่งน่ะ คิดดีๆค่ะ นี่แหละค่ะเขาเรียกลูกแพรอน เก็บเสร็จแล้วเนี่ย เอาแค่นี้นะคะเนี่ยถุงนึงเนี่ยครึ่งถุง ไม่ได้เอาเยอะเอานิดเดียว นิดหน่อยแค่ครึ่งถุง ไม่ได้เอาเต็มถุง แบ่งคนละครึ่งกับเพื่อน ไปซื้อก็หลายตังค์อยู่นะ ถ้าไปซื้อเขาอะ